สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ ในบรรยากาศยามเช้าลมหนาวลมเย็นวีวีนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพวัวด้วยครับเด้อ โรคปากเท้าเปื่อย โรคต่างๆที่มากับลมหนาวนะครับเนาะให้พี่น้องดูแลกันฉีดวัคซีนป้องกันนะครับเด้อ มื้อนี้สิพามาอัปเดตวัวในคอกด้วยครับเด้อเอาถ่ายในคอกนี่นะครับ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับบ่มีเวลาพอดีไปเฮ็ดหอมแดงนะครับเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย <coughs> มื้อนี้เราสิมาอัปเดตวัวในคอกเนาะครับเนาะ ถ่ายให้เบิ่งถึงว่าใกล้คลอดยัง <laughs> นี่ครับ F2 ด้วยครับเด้อตัวนี้ F2 รุ่นฟันน้ำนม ทายาทซุปเปอร์ X ตัวนี้เป็นทายาทซุปเปอร์ X ท้องกับ KF31 เด้อพี่น้องเด้อท้องกับ KF31 ได้ จักเดือน5เดือนที่เขา6เดือนนะพี่น้องเด้อตัวนี้5เดือนถึงจะ6เดือน สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เฮาสิเปิดคะแนนให้พี่น้องได้จับได้จองนะครับเด้อ แดงเข้มแดงดีแดงเดือดครับแดงเข้มบ่มี อุ้ยบ่มีหม่องจืดเลย สุดยอด สาว F2 ด้วยครับเด้อสาว F2 ทายาทซุปเปอร์ X รุ่นฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมหมายถึงหยังครับบ่พอด2ปีครับงวดตัวนี้แต่ท้อง5เดือนกว่าแล้วระบบสืบพันธุ์ดีเยี่ยมตั้งแต่น้อยเนาะครับเนาะ ผสมตั้งแต่16ถึง17เดือนพุ่นแล้ว นี่ครับ สุดยอดความคุ้นความเชื่องเบิ่งครับยางมาหาครับอันนี้ นี่ จับได้พายได้รูปได้เด้อครับเด้อน้องทับทิม สุดยอด อเมริกันบรามันอีกหนึ่งตัวด้วยครับเด้อบัดนี้เบิ่งสิท้ายให้เบื้องหลังครับ นะครับหลังแตกหลังงามขวัญจับงามด้วยครับเด้อพี่น้อง น้องทับทิมขี่หยอกเท้ ความสูง145ถึง150เด้อพี่น้องเด้อความสูงว่าตัวนี้ ยังสิใหญ่ยังสิหนายังสิลึก ถ้าได้ลูกตัวที่สองแห่งใหญ่ออกบานออกกว่านี้อีกพี่น้อง นี่ครับเบิ่ง สีนี่ชัดเจนแฮงมาหาพ่อลูกมาหาพ่อ สีชัดเจนนะครับเด้อ <coughs> ทอง KF31 5ถึง6เดือนครับอ่ะเราสิเปิดคะแนนให้ฟังครับเปิด คลายเครียดเปิดผ่อนคลาย คะแนนเปิดอยู่ที่ 230,000ครับ230,000ต่อรองได้แน่นิดหน่อยนะครับเนาะอีสานส่งให้ฟรีสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆยาวๆแดงเข้มๆหัวโล้น ที่สำคัญ ระบบสืบพันธุ์ดีเยี่ยมครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าท้องตั้งแต่16เดือน แดงเข้มแดงดีแดงเดือดเด้อพี่น้องเด้อยาวปานรถไฟ230,000ครับอีสานส่งให้ฟรีเบอร์โทร0622680039นี่พี่น้องเบิ่งนมกำลังเต่งครับงัวสาวถ้าแม่นท้องมันก็เบิ่งง่ายครับ นมที่จากออกเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงทางนมเร็วนะครับว่าง่ายๆเนาะ บ่คืองัวที่ได้ลูกแล้ว เบิ่งหางพี่น้องบัดนี้ โอ้ยหางก็งามครับ หางงามคองาม เอาเด้อพี่น้องเด้อทบทวนกันอีกครั้งครับแม่ทับทิมแม่สาวทับทิม ทายาทซุปเปอร์เอ็กสาว F2 เด้อครับเด้อลูกออกมาถ้าเป็นตัวแม่ก็เป็น F3 ครับ F2 พร้อมใบ ทายาทซุปเปอร์เอ็กท้องกับ KF31 ได้5-6 เดือน คะแนนเปิดอยู่ที่ 230,000นะครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็โทรหาเฮาครับ0622680039หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เบอร์โทร0622680039ขนาดเหี่ยวก็ยังงามพี่น้อง เบิ่งดากเบิ่งดาก สุดยอดอเมริกันบรามันสีเม็ดสีสุดยอดของเม็ดสีสุดยอดของโครงสร้าง อีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะ ทบทวนกันอีกครั้งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สาว F2 รุ่นฟันน้ำนมทายาทซูเปอร์เอ็ก ท้องกับ KF31 ได้ 5-6 เดือน ความสูง 145-150 แดงเข้มๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ โครงสร้างใหญ่ยาวหนาลึกด้วยครับเด้อ เปิด 230,000 อีสานส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็โทรหาผมครับ เบอร์โทร 0622680039 หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำอีกหนึ่งตัว ฝากช่องนำนะครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อสิ บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะคลิปงัวเราก็มีให้เบิ่งอีกหลายตนหลายโตนะครับเนาะ นี่ครับ หางสวยๆครับ โอเคเนาะครับเนาะ เราก็มีแม่ท้องอีกด้วยครับเด้อแม่ท้องอีกหนึ่งตัวนี่ครับ แม่ท้องใกล้คลอดด้วยครับเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องอยากได้งัวใกล้คลอดครับ มาหาผมครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวตัวนี้เขาสิถ่ายคลิปหน้าให้เบิ่งนะครับเด้อแม่ท้องใกล้คลอด KF68 บ่เกิน2 อาทิตย์ครับคลอดตัวนี้ สิให้เฮ็ดคลอดให้ก็มีราคาเฮ็ดคลอดให้ สิเอาไปคลอดเองก็มีราคาไปคลอดเองนะครับเด้อ โอเคครับมื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ